คุณรู้ไหมคะว่าไฟเบอร์เนี่ยมีความสำคัญมากๆนะคะต่อร่างกายของคุณไฟเบอร์เขาช่วยในเรื่องของการขับถ่ายนะคะใครที่มีปัญหาเรื่องท้องผูกท้องอืดเนี่ยหญิงแนะนำว่าไฟเบอร์ช่วยคุณได้นะคะไฟเบอร์ช่วยในเรื่องของการทำให้ร่างกายเนี่ยมีระบบการเผาผลาญที่ดีค่ะเพราะไฟเบอร์เนี่ยเป็นอาหารของจุลินทรีย์ดีนะคะจุลินทรีย์ดีเนี่ยเขาจะช่วยในเรื่องของระบบภูมิคุ้มกันของเราค่ะและใครที่มีจุลินทรีย์ดีเยอะๆเนี่ยนะร่างกายก็จะเผาผลาญดีนะคะเป็นคนรูปร่างดีและที่สำคัญก็คืออารมณ์ดีด้วยนะคะใครที่จุลินทรีย์ดีน้อยนะคะจุลินทรีย์ไม่ดีเยอะเนี่ยก็จะทำให้เป็นคนขี้เกียจนะคะคิดลบบ่นง่ายนะแล้วก็ระบบการเผาผลาญไม่ค่อยดีนะคะส่วนมากแล้วเนี่ยก็จะอ้วนนะคะการที่เราน้ำหนักเกินนะนะหรือว่าไขมันเยอะจุลินทรีย์ดีช่วยคุณได้ดังนั้นคุณต้องกลับมากินไฟเบอร์นะคะไฟเบอร์นะคะก็ยังทำให้ลำไส้เนี่ยเคลื่อนตัวดีด้วยนะคะแล้วก็ที่สำคัญก็คือไฟเบอร์ทำให้อุจจาระนิ่มค่ะเพราะว่าไฟเบอร์เนี่ยเป็นกากใยอาหารนะคะถึงแม้ว่าไฟเบอร์จะเป็นฝั่งของ plant-based นะคะก็คือคาร์โบไฮเดรตเนี่ยแต่ไฟเบอร์เขาไม่ได้ให้พลังงานนะคะหมายความว่าไฟเบอร์ไม่กระตุ้นอินซูลินดังนั้นเนี่ยใครต้องการที่จะลดน้ำหนักไฟเบอร์ช่วยคุณได้นะคะถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนที่ทานอาหารครบสามมื้อเลยนะคะช่วงเช้าช่วงเที่ยงช่วงเย็นเนี่ยซึ่งเวลาที่เราทานอาหารไปเนี่ยเราค่า จี ไอ มันสูงนะคะก็จะทำให้อินซูลินของคุณเนี่ยพุ่งสูงขึ้นตามด้วยนะคะและอินซูลินของคุณถ้าพุ่งสูงเนี่ยมันก็อยู่ในกระแสเลือดคุณอยู่ที่ประมาณ หกถึงแปด ชั่วโมงเมื่อไหร่ที่อินซูลินของคุณไม่ออกจากร่างกายนะคะมันยังค้างค้างอยู่ในร่างกายนี้ร่างกายของคุณก็ไม่สามารถเผาผลาญไขมันได้มันก็อยู่ในรูปแบบของเก็บของเดิมแล้วก็สะสมของใหม่นั่นเองแต่ว่าถ้าหากคุณทานไฟเบอร์ไปด้วยนะคะพร้อมกับอาหารที่คุณทานเนี่ยค่า จี ไอ ของคุณเนี่ยจากที่อินซูลินขึ้นสูงเนี่ยค่า จี ไอ ก็จะต่ำลงนะคะทำให้อินซูลินเนี่ยพุ่งขึ้นนิดนึงนะแล้วก็ออกจากกระแสเลือดของคุณเนี่ยในระยะเวลาไม่ถึง หกถึงแปด ชั่วโมงนะคะคุณก็ยังมีโอกาสทำให้ร่างกายเนี่ยดึงไขมันมาใช้เป็นพลังงานได้แล้วคุณลองสังเกตนะคะว่าถ้าหากคุณทานไฟเบอร์พร้อมกับอาหารเนี่ยคุณก็จะอารมณ์ดีมากขึ้นนะคะการง่วงนอนหลังจากที่คุณทานอาหารเนี่ยก็จะลดน้อยลงเพราะว่าน้ำตาลที่เข้าไปในกระแสเลือดของคุณเนี่ยค่าไม่สูงนั่นเองนะคะทีนี้ไฟเบอร์อะไรบ้างที่คุณควรทานพร้อมกับอาหารนะคะอย่างเช่น หนึ่ง ผักคะน้านะคะ สอง บรอกโคลีแล้วก็อะโวคาโดเบอร์รี่ชนิดต่างๆนะคะอย่างเช่นเบอร์เบอร์รี่สตรอเบอรี่นะคะบลูเบอร์รี่นะตระกูลเบอร์รี่ทั้งหลายแหละอันนี้ก็ไฟเบอร์เยอะเหมือนกันสังเกตว่าคุณทานนิดนึงนะคะคุณก็เข้าห้องน้ำแล้วนะคะแล้วก็ข้าวโอ๊ตแล้วก็ตระกูลถั่วต่างๆเช่นถั่วลันเตานะคะก็ช่วยได้แล้วก็มีไฟเบอร์อีกตัวหนึ่งนะคะที่คุณควรทานก่อนอาหารสิบห้านาทีเลยดีมากๆนะคะเพราะว่าส่วนตัวเองเนี่ยก็ใช้อยู่นะคะแล้วก็หญิงก็ลงคอร์สให้หลายๆคนนะคะแล้วก็เอาไปใช้กันปรากฏว่าได้ผลลัพธ์กันทุกคนนะคะจากอ้วนๆเนี่ยก็กลับมารูปร่างดี จากน้ำตาลสูงๆนะคะ ก็กลับมาปกติ จากที่ไม่มีเรี่ยวไม่มีแรงนะคะ ก็กลับมามีเรี่ยวแรง ไฟเบอร์ตัวนี้ soluble fiber นะคะ เป็นไฟเบอร์ที่ละลายในน้ำได้ ตัวนี้ดีมากนะคะ ชื่อว่า Bios เซเว่น ค่ะ ซึ่งตัวหญิงเองเนี่ยก็ใช้ทุกวันนะคะ หญิงก็จะใช้ก่อนอาหารใน สิบห้า นาที มื้อเที่ยงนะคะ แล้วก็มื้อเย็น ในหนึ่งวันเนี่ยใช้สองซองนะคะ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยเยี่ยมมากๆเลย ถูกบรรจุในหนังสือ พี ดี อาร์ นะคะ เป็นหนังสือวงการแพทย์ของโลก เขาบอกว่าคนที่ใช้ Bios เซเว่น ตัวนี้นะคะ ต่อเนื่องกัน หนึ่ง เดือนเนี่ย แอล ดี แอล ลดลงนะคะ แล้วก็ เอช ดี แอล เพิ่มขึ้น ไขมันดีเพิ่มขึ้นนะคะ แล้วก็ที่สำคัญก็คือเป็นตัวหนึ่งที่ support ในเรื่องของการลดไขมัน ทำให้ระบบการเผาผลาญเนี่ยดีเยี่ยมนะคะ ร่างกายสามารถเผาผลาญน้ำตาลได้นะ แล้วก็เผาผลาญไขมันได้เป็นอย่างดีนะคะ แล้วก็ที่สำคัญตัวนี้เนี่ยยังเป็นในรูปแบบของ genome ceutical ด้วยนะคะ ก็คือดูแลระบบองค์รวมของร่างกายเลย เพราะว่าในหนึ่งซองตัวนี้นอกจากจะมีไฟเบอร์ที่ละลายน้ำได้แล้วเนี่ยช่วย support ในเรื่องของจุลินทรีย์ดีนะคะ ช่วยเรื่องลดน้ำตาลไขมันเนี่ยก็ยังช่วยทำให้คนที่อ้วนเนี่ยเผาผลาญไขมันได้ดีมากขึ้นนะคะ ใครที่สนใจนะคะ สามารถติดต่อน้องแอดมินได้เลยนะคะหญิงอยากเห็นคุณสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวย และก็มีความสุขค่ะ